สำหรับนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ก็ไม่ว่ากันว่าถ้าองค์ไหนผมเปิดแพงนะครับ ก็เปิดแพงเพื่อให้ FC ต่อรองกันนะครับ อย่างที่บอกไปในทุกๆคลิปนะครับ ครับผมก็ขอสวัสดีนะครับพี่ๆ FC ชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เปิดมาแบบว่า แถวบนนี่จะเป็นกรุวัดขวางทั้งหมดเลยนะครับพี่ๆ FC วันนี้มาแบ่งปันพี่ๆ FC แล้วกันนะครับ เป็นกรุนะครับ วัดขวางหลวงพ่อเงินนะครับ มา นี่วันนี้มีให้ดูนี่3พิมพ์ด้วยกันนะพี่ๆ FC มี3พิมพ์4องค์นะเดี๋ยวจะมาดูองค์แรกเลยแล้วกันนะ องค์นี้จะเป็นของเก่านะครับ ที่ว่าเป็นพิมพ์ เสียนโตนะครับ สังกัจจายกรุวัดขวางเสียนโตนะองค์นี้ก็น่าจะเป็นลงรักมานะครับ เก่า แท้ทันยุคนะครับ องค์นี้ นะครับ เก่า ท่านใดดูแล้วชื่นชอบถูกใจนะ องค์ไหนนะครับ สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ หรือโทรมาสอบถามที่เบอร์ 0811237716 นะครับพี่ FC เนี่ยวันนี้ผมเอามาให้แบบ FC แย่งกันเลยนะนี่องค์แรกอ่ะเดี๋ยวถ่ายช้าๆให้ดูก่อนนี่แหละองค์แรกนะครับ เป็นพิมพ์สังกัจจายเสียนโตนะครับ เสียนโตนี่องค์นี้ก็เก่าคลาสสิกมีมาถามแล้วแต่ยังไม่ได้ปิดราคา ต่อมาองค์ที่2เป็นหลวงพ่อเงินสังกัจจายเหมือนกันนะองค์นี้ก็ <coughs> เก่าแท้นะครับ คมชัดลึกนะครับ แท้ดูง่ายสบายตานะครับ เสียนโตนะครับ พิมพ์เสียนโตเป็นพิมพ์เดียวกันกับเมื่อกี้เลยนะครับ พิมพ์เดียวกัน แท้ดูง่ายอีกหนึ่งองค์ ถ้าท่านใดชื่นชอบนะครับ องค์เมื่อกี้ แหมเอาเปิดราคายังไงดีนะพี่ FC เอาเปิดองค์เท่ากันแล้วกันนะครับ เปิดองค์ละ 3,500 นะพี่ FC นี่องค์นี้ 3,500 องค์นี้ก็ 3,500 แล้วกันนะ เปิดเอาเท่ากัน ถ้าชอบเท่าไหร่ต่อรองราคาได้นะครับ ราคาเปิดเป็นเพียงราคาสมมุติเพียงเท่านั้นนะครับ ส่วนท่านใดชอบต่อรองราคาได้นะครับ รับประกันพระแท้แน่นอนนะครับ องค์นี้เป็น พิมพ์เสียนเล็กนะครับ เป็นสังกัจจาย หลวงพ่อเงินกรุวัดขวางพิมพ์เสียนเล็ก ถ้า มองผิวเผินก็อาจจะธรรมดานะก็เป็นเสียนเล็กธรรมดา แต่ว่าถ้าพลิกดู ใต้ฐานนะครับ ก็จะเห็นว่ามีต่อโค้ดเขาเรียกว่าโค้ดอะไรนะนอโค้ดต่อโค้ดนอหรือเขาเรียกว่าโค้ดอะไรเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าในกลุ่มนะเขาเล่นกัน 4-5,000 นะครับ 4-5,000 อัพ องค์นี้ผมเอาเปิดเท่าพิมพ์ ไอเสียนโตเลยนะ เอา 3,500 นะครับ FC เปิด 3,500 บาท ท่านใดชื่นชอบต่อรองราคาได้เลย วันนี้พร้อมแบ่งปัน FC นะครับ ยิ้มสวยนะครับ ข้างล่างก็มีต่อโค้ดชัดเจนนะครับ อาจจะเกิดจากการ ตกแต่งพิมพ์นะครับ ตอน ออกมานะครับ ก็เก่าสวยแท้อีกหนึ่งองค์นะครับนี่ ต่อมาเป็น เขาเรียกว่าพิมพ์นิยมนะครับอันนี้ผมก็ดูเป็นวัดขวางนะครับ FC นี่เก่านะครับเป็น เนื้อโลหะอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้เอาเปิด 3,500 เท่ากันนะครับแถวบนผมเปิด 3,500 หมดเลยนะครับ นี่เป็นพิมพ์นิยมนะครับกูวัดขวาง แท้ดูง่ายสบายตาท่านใดชอบนะครับดูแล้วถูกใจ ทักมาได้เลยนะครับหรือโทรมาสอบถามก็เบอร์ 0811237716 นะครับ สภาพเดิมๆนะครับสวยตาคมนะครับ แถวบนนะกูวัดขวางก็ไปเปิดบ้านเข้ามานะก็ยังไม่บอกแล้วกันยังไม่เปิดเผยนะเดี๋ยวรอถ้ามีโอกาสได้ถ่ายเจ้าของพระก็เดี๋ยวจะ ถ้าเผื่อได้มีโอกาสถ่ายนะ FC เพราะปกติช่องผมก็จะเป็นช่องถ่ายพระซะส่วนใหญ่เลยนะครับต่อมานี่เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะฮะองค์นี้เอา เปิด เท่าไหร่ดีเปิด 2,000 แล้วกันนะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงิน ท่านใดชอบนะครับเคยเปิดไว้เกินนี้ เอาไม่แพงนะครับ เปิดไว้ 2,500 บาทเปิดให้ต่อรองราคากันนะครับ ชอบเท่าไหร่ส่วนราคาได้เลยวันนี้เอาแบบ มาไวไปไวเลยนะครับคลิปนี้นะดู FC ลองส่องดูนะครับ นะ ส่องข้างหลังดูแล้วเนื้อถูกใจดี พิมพ์เล็กนะครับสวยเด็ด หูชัดหน้าชัดนะครับ ห่วงก็ ถูกต้องนะครับ นี่ เปิด 2,000 บาทนะครับท่านใดชอบต่อรองราคาได้ ต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้ก็โอ้โห FC ก็ดูเอาแล้วกันนะครับว่าสภาพเขาคลาสสิกขนาดไหนนะ ผมก็ไม่รู้ว่าแต่งแบบนี้เขาจะไปคล้องใช้ยังไงนะครับทำยังไงถึงจะได้เป็นแบบนี้นะ ก็ถ้าถูกใจนะครับเปิดไว้ เอาเปิด 2,000 แล้วกันเปิด 2,000 นะครับเอาไม่แพงนะสภาพแบบว่าเปิดตามราคาสภาพนะ เปิดตามสภาพเลย หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา5ชายนะ ขนาดสึกยังรู้ว่าเป็น5ชายนะครับเก่งไหมนะครับนี่ เชื่อว่าถ้า FC เล่นพระมาประมาณหนึ่งก็น่าจะแยกพิมพ์ออกนะนี่ผมดูเป็น5ชายนะครับ เดี๋ยวส่องให้ดูสักหน่อยว่าเอ๊ะทำไม มันสึกแต่ว่าลึกนะเป็นไงนะครับตามสไตล์ หลวงพ่อเงินนะครับ ต่อมาองค์นี้ก็ เปิด 3,000 แล้วกันนะ FC องค์นี้เป็น5ชายเหมือนกันนะครับ สภาพเก่าเนื้อ แบบ เขียวๆนะครับเนื้อโลหะ เห็นชัดเลยนะทองผสมนะครับ ก็ท่านใดเข้ามารับชมใหม่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับพี่ PFC วันนี้นะถ้าท่านใดแบบว่าเข้ามานะหวังว่าจะเจอสายอื่นนะคลิปนี้ขออภัยด้วยนะครับไม่มีแน่นอนคลิปนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินล้วนเลยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับพี่ PFC องค์นี้เปิด 3,000 นะครับ ต่อมาพิมพ์นิยม องค์นี้เป็นนิยม B นะครับลงไปเมื่อคลิปที่แล้วเปิดไปเท่าไหร่ไม่รู้แต่คลิปนี้เปิด 3,000 นะคลิปนี้เปิด 3,000 พิมพ์นิยม ก็บางองค์ก็ยิ่งอยู่นานยิ่งถูกบางองค์ก็ยิ่งอยู่นานยิ่งแพงนะก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ตามสไตล์นะยิ้มของท่านสวยๆงดงามนะครับตรงนี้ ถ้าจับเลี่ยมก็ หล่อคมแน่นอนองค์นี้ถ้าเลี่ยมเนื้อหาเก่านะครับ FC ดูดิ กระแสโลหะ หล่อเก่าหล่อเก่าพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้พิมพ์นิยม B ชึบชึบชึบต่อมาเป็นองค์ไหนนะครับเป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับโอ้โหองค์นี้พิมพ์นี้ผมเคยได้มา น่าจะองค์นี้น่าจะองค์ที่3แล้วมั้งเนี่ยพิมพ์นี้ค่อนข้าง เขาเรียกว่าไม่ได้เจอได้ทั่วไปนะ FC องค์เนี้ยถ้าแบบว่า ไม่ค้นหาดูดีๆเพราะว่าพิมพ์เขาค่อนข้างจะแบบว่า เหมือนออกมาเยอะนะพิมพ์นี้ที่ว่าทำเป็นเลียนแบบอะแต่ว่าองค์นี้ก็เก่านะผมดูเก่าเพราะดูจากคราบดินคราบอะไรนะ FC โคตรเก่าเลยองค์เนี้ย ช่วงหลังอะผมจะเจอพิมพ์นี้บ่อยนะครับแต่ว่า FC ก็ต้องดูให้ดีนะว่าองค์ไหนดีองค์ไหนไม่ดีแต่องค์เนี้ยผมดูดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เนี่ยพวกคราบอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจว่าพี่ๆ FC จะเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยพวกคราบตามซอกตามนี่ต่างๆนะครับ องค์นี้เก่านะเปิด 2,500 บาทนะองค์นี้เปิด 2,500 บาทองค์ที่ผ่านมาผมปิด ไม่เคยต่ำกว่า 1,500 สักทีนะ ท่านใดดูแล้วถูกใจอ่ะรีบทักมาได้นะ เนี่ย FC ดูที่ก้นดิโอ้โหคลาสสิกแหละอีกแล้วนะครับ เห็นกระแสทองชัดเจนนะองค์นี้กระแสทองชัดเจน นะครับ อุ้ย ชึบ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 ถ่ายเพลินๆนะครับ8 นาทีแล้วนะอันนี้กะว่าจะถ่ายไม่เยอะไม่กี่องค์หรอกเพราะพาก็หมดแล้วองค์นี้ได้มาใหม่นะครับนี่ไม่เคยลงที่ไหนเลยหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจองค์นี้ได้มาใหม่จริงๆนะ FC นี่ได้มาที่พิจิตรได้มาใหม่นานละอาจจะงงว่าได้มาใหม่นานแล้วคืออะไรนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับคือจริงๆแล้วได้มานานแล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ถ่ายเพิ่งแกะออกจากซีลเลยนะครับเจ้าของเก่าเขาซีลมา นี่ เนื้อโลหะเขียวเลยนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา ดูเป็นพิมพ์ขี้ตานะ สวยคลาสสิกอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้เอาเปิดเบาๆ 2,500 พอนะครับ ชอบต่อรองราคาได้นะครับ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะ คมชัดหรือเปล่านะคลิปนี้ นะครับ ถ้าไม่ชัดต้องขออภัย ต่อมาหลวงพ่อเงินพิมพ์วัดท่ามะไฟ องค์นี้เอาเปิด 2,000 ถ้วนพอ ชอบเท่าไหร่ต่อรองราคาได้นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมผมเปิดพระแพงจังนะฮะ ผมบอกเลยว่าผมเปิดแล้วเนี่ย ผมก็ให้ FC ต่อได้นะ ไม่ใช่ว่าแหมเปิดแล้วก็จะเอาราคาเปิดอย่างเดียวนะครับ เปิดแล้วก็จะได้มีเวลาคุยกับ FC ไง แบบอย่างบางทีแบบเปิดไป 3,500 บาทนะ FC ก็จะสวนมาว่า โอ้โห ขอต่อนิดนึงได้ไหมครับน้องดน โอ้โห <laughs> แต่จริงๆอะคลิปนี้ผมไม่รู้ว่าลงไปแล้ว FC ขาประจำเขาจะโทรมาหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะมีถูกใจของ FC ขาประจำหรือเปล่านะ ก็ถ้าท่านใดดูแล้วชื่นชอบถูกใจตรงไหนก็ทักมาพูดคุยได้นะครับ สามารถคอมเมนต์ชี้นำได้นะ ต่อมาองค์สุดท้ายนะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม องค์นี้เปิดไว้ 3,500 มั้ง นะครับคลิปเก่าๆอ่ะเอาเปิดเหมือนเดิม 3,500 บาทนะ เป็นพิมพ์นิยม องค์นี้ถ่ายรูปสตูออกมาแล้วด้วยนะครับ สวยคมงดงามแน่นอน สำหรับนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ก็ไม่ว่ากันว่าถ้าองค์ไหนผมเปิดแพงนะครับ ก็เปิดแพงเพื่อให้ FC ต่อรองกันนะครับ อย่างที่บอกไปในทุกๆคลิปนะครับ นี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้มีในเล่มมีในตำราแน่นอนนะครับเซียนเล่นหากันพิมพ์นี้หล่อล่ำบึกนะครับ คลิปนี้นะครับผมมือใหม่หัดส่องขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกัน ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ EP นี้ก็ EP ที่ 302 แล้วนะครับ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ขอบคุณครับ